ดีครับผม
เป็นพ่อกันสนอก
มาตรวจเช็ค ตู้เย็นของ Sharp กันนะครับผม อินเวอร์เตอร์นะครับผมอาการไฟไม่เข้านะครับ ครับผมเปิดตู้เลย
มันเป็นไหมดื้อๆเป็นหยังไงแต่ก็ยังปลาก็เน่าก็ไปกิน
ครับไม่มีไฟเข้านะครับผม อาการดังกล่าว ปลั๊กไฟก็เสียบอยู่นะครับผมปลั๊กไฟเสียบอยู่มีไฟอยู่ที่ปลั๊กด้วยนะครับผม ครับ ต้องตรวจเช็คที่แผงอินเวอร์เตอร์นะครับด้านหลังครับผม ครับด้านหลัง เพื่อความปลอดภัยก็ถอดปลั๊กไฟออกด้วยนะครับผม
ว้ายต้องถอดตัว
นี่ครับผม แผนผังหรือวงจรนะครับผม ส่วนรุ่นก็ S S J X สามศูนย์ศูนย์ T S L นะครับผมของ Sharp นะครับ ครับนี่แผงอินเวอร์เตอร์นะครับผมแผงภาคจ่ายอินเวอร์เตอร์บอร์ดอินเวอร์เตอร์ก็ได้ นะครับจะมีรอยเหมือนมดแดงชัดเข้านะครับผมต้องตรวจเช็คที่แผ่นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมสังเกตดูนะครับผมจะเป็นรังมดนะครับ อยู่ที่ขา ไอ ซี นะครับผมเช็คดูฟิวทางไฟเข้าก่อนเลยครับผม ครับ ดูเข็มมิเตอร์นะครับผมไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้น ครับตัวนี้ผมใช้มิเตอร์แตะกันนะครับผม แล้วมาเช็คฟิวเลย ไม่ขึ้นนะครับผม ถอดออกเลยนะครับฟิวตัวนี้นะครับ ถอดออกเลยนะครับฟิวตัวมันขาด ครับถอดออกแล้วนะครับ เช็คใหม่อีกครั้งนะครับ ลองมิเตอร์นะครับผม ขึ้นนะครับเช็คฟิวเลย ไม่ขึ้นนะครับ ก่อนจะใส่ตัวใหม่ก็ต้องโหลดไฟดูนะครับ ใส่หลอดไฟค่อมไปก่อนใช้หลอดไส้นะครับผมค่อม หลอด แอล อี ดี ไม่ได้นะครับ ปลั๊กไฟเลย สังเกตนะครับ ดูหลอดไฟ ถ้าไฟค้างก็ไม่ได้นะครับผม ครับ ไฟตัดนะครับผม ไฟกระพริบครับผม ถอดหลอดไฟออกก่อนนะครับผม มันกระพริบ ครับผม ทำความสะอาดก่อนเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นคราบสกปรกมากเลย เยี่ยวมดเป็นขี้มดไปอย่างนั้นเลยครับ ตัวไหนมัน คราบน้ำสกปรกนะเราก็บัดกรีใหม่นะครับ บัดกรียากซะด้วยสิ ฝาคอนเนคเตอร์ไฟสามร้อย รอย spark จนไหม้จนดำ นี่ก็เป็นไดโอด rectifier นะครับ จากไฟ เอ ซี เป็น ดี ซี นะครับตัวนี้ ลองเอาฟิวใส่ก่อนนะครับ ทดสอบเลย ถ้าไฟสามร้อยค้างจะลองไม่ได้นะครับผม เพราะว่ามันจะมีอุปกรณ์ช็อต ทีนี้ไฟสามร้อยกระพริบสงสัยอยู่ ใส่ ฟิลเตอร์ไปก่อนนะครับ ใส่อ่อนๆไว้นะครับผมฟิว เสียบไฟดูเลยนะครับ ครับ ฟิวไม่ขาดนะครับผม เช็คตำแหน่งฟิวเลย ถอดปลั๊กออกก่อนฟิวตัวใหม่ ครับฟิวไม่ขาดนะครับ สังเกตดูเข็มนะครับผม ไม่ขาดนะครับ เช็คไฟสามร้อยนะครับผมบัดกรีที่คีบตะกั่วใส่ก่อนเลย สายสายมิเตอร์คีบนะครับผม แล้วก็ปรับมิเตอร์ไปที่พันโวลต์นะครับผม ดี เอ ซี นะไอ้ ดี ซี นะครับ ก็เช็คเลยนะครับ ไฟสามร้อยเสียบปั๊บเลย แล้วไฟสามร้อยออกนะครับผม ออก ค้างหรือเปล่า ไฟสามร้อยออกไม่ค้างนะครับผม วงจรทำงานปกติเลยนะครับ ครับผมใส่ฟิวเข้าที่เดิมเลยนะครับ ตัดขาอะไรออกด้วย ครับผม ฟิวนะครับ อันนี้ขั้นฟิว ครับผมตัวนี้จะเป็นคอนเดนเซอร์ไฟเก้าโวลต์นะครับผมเช็คไฟเก้าโวลต์ก่อนเลยนะครับ ครับไฟเก้าโวลต์มีนะครับผมคือวงจรทำงานปกติแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับผมครับผมมาเช็คไฟมาเลี้ยง ซี บี ห้าศูนย์หนึ่งเลยนะครับผมเช็คเลยนะครับผม ครับผมไฟเลี้ยงมีแล้วครับ ครับไฟสิบสี่โวลต์ครับมีแล้วนะครับผม ครับคือ ซ่อมบอร์ดอินเวอร์เตอร์ของตู้เย็น Sharp ก็เสร็จแล้วนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่ง กด subscribe กดไลค์กดแชร์กำลังใจให้กำลังใจช่างแหวงด้วยนะครับผมสวัสดีครับ